พ้นไหม คือล้อตรงนะคือล้อตรงนะคือล้อตรงนะ เบรก ดู ต้องเดินหน้าไหม จับความรู้สึกต้องเดินหน้าไหม ถ้าถอยระวังกระจกมองข้างด้วยนะ ใช่ต้องเดินหน้าครับ ตั้งรถให้ตรง
สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดู การถอยเข้าบ้านนะครับ เป็นนักเรียนท่านหนึ่งนะครับที่ มีพื้นที่ในการถอยเข้าบ้านที่แคบมากๆนะครับ เป็น อะไรนะเป็นบ้านคล้ายๆ เป็นบ้าน ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านติดๆกันแล้วทางเข้านี่แคบมากๆนะครับ นักเรียนออกรถมาใหม่นะครับ ก็ไม่กล้าถอยเข้าบ้านนะครับ ก็ให้ ญาตินะครับ ให้คน ที่รู้จักมาถอยเข้าบ้านทีนี้ไม่ได้แล้วจะพึ่งคนอื่นไม่ได้แล้วครับ ต้องทำเองแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลย มาเรียนนะครับ มาเรียนขับรถกับผม แล้วก็บอกพี่ตั้ม หนูมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พี่ตั้มสอนคือว่าถอยเข้าบ้านมันถอยไม่ได้จริงๆ มันแคบมากๆพี่ตั้มช่วยพาถอยเข้าบ้านช่วยบอกวิธีการถอยเข้าบ้านหน่อย คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูครับว่า ทางที่จะถอยเข้าเอ้ยไม่ใช่ทางสิ ตรง ประตูหน้าบ้านนะครับ ที่จะเข้าไป ในบ้านเนี่ยมันแคบๆเรามีวิธีการถอยยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันครับไป
นะครับ โค้งไป ถ้าไม่พ้นก็ต้องเดินหน้านะ พ้นไหม คือล้อตรงนะคือล้อตรงนะคือล้อตรงนะ เบรก ดู ต้องเดินหน้าไหม จับความรู้สึกต้องเดินหน้าไหม ถ้าถอยระวังกระจกมองข้างด้วยนะ ใช่ต้องเดินหน้าครับ ตั้งรถให้ตรง ถอยหลังต้องดึงหมุนซ้ายด้วยนะ หมุนซ้ายไปเลย ให้รถมันเฉ พอเช็คปุ๊บแล้วคือล้อตรง แล้วถอยเข้าตรงๆ คือล้อตรงคือล้อตรง ระวังกระจกมองข้างด้วยนะ ไม่น่าพ้นอ่ะ ถอยตรงๆสิ โอเค เอามาอีกรอบหนึ่ง โอเค คือล้อตรงใช่ ถอยตรงๆเข้าได้เลยตั้งรถให้ตรงแล้วถอยตรงๆเข้าได้เลย เช็คกระจกมองข้างฝั่งไหนเยอะกว่ากันหมุนไปฝั่งนั้น ใช่ คือล้อตรงนะ คือล้อตรงแล้วถอยตรงๆอ่าฮะ ถอยไปเลย ใช่ มือใหม่นะครับจะถอยเข้าบ้านนี้นะ โซนแคบๆแบบนี้ครับดูซิจะทำได้ไหม นะครับ โฉบมาแล้วปึ๊บ นะครับถอยเข้านี่นะ ครับ โค้งมาแล้วนะครับโค้งมาแล้ว โค้งมาปุ๊บนะครับสังเกตเลยนะครับต้องดูกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับให้มีช่องว่างนะครับ โค้งมาดูซิ ถ้ามันไม่พ้นเราก็ มีวิธีแก้นะครับ ปึ๊บ รอซิว่านักเรียนจะได้ไหม คือล้อตรงด้วยนะ คือล้อตรงด้วย คือล้อตรง คือล้อตรงแล้วถอยตรงๆแล้วถอยตรงๆครับเลย นะครับดูด้วยว่ากระจกมองข้างเกี่ยวไหม กระจกมองข้างไม่พ้นนะ ตรงไป เดินหน้าเดินหน้าออกขวาไปก็ได้ เดินหน้าไป เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก ใส่เกียร์ถอยหลัง หมุนซ้ายสักหน่อยสิ ให้มีพื้นที่หน่อย รถตั้งตรงแล้วคืนรถตรงรถถอยตรงๆจุดสังเกตก็คือ ต้องดูนะครับ ดูว่า มีช่องว่างไหม นะครับ ถอยตรงๆเข้าไป ถอยไป ถอยไปแล้วทยอยหมุน ขวา ใช่ ถอยไป เยี่ยมสวย นะครับ โอเคสวยงามครับ สวยงามครับมีรถมากดดันด้วยนะ <laughs> เรียบร้อย นะครับเดินหน้าออกจากบ้านนะครับเดินตรงๆไปก่อนให้กระจกมองข้างเลยประตูแล้วค่อยหมุนนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะ ครับเดินตรงๆไป ปึ๊บโค้งไป สวยงามมากๆครับ แบบนี้เลยเห็นไหม ประตูนี่แคบๆมากๆเลยนะครับก็สามารถเข้าจอด เดินหน้าเข้าออกได้สบายๆนะครับ
นะครับในการ เดินหน้าออกจากบ้านนะครับก็คือเราจะให้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ เลยมาประมาณคืบหนึ่งนะครับแล้วหมุนวิธีถ้าประตูมันแคบ นะครับมันแคบๆมากๆเวลาหมุนเพื่อนๆอย่ารีบหมุน เพราะถ้ารีบหมุนท้ายมันจะไม่พ้นนะครับหมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆครับหมุนเรื่อยๆแล้วโค้งออกไปครับเวลาโค้งไปปุ๊บดูกระจกมองข้างด้วยฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย ตอนที่เราเลี้ยวออกไปเนี่ยนะครับพี่ตั้มดูยังไงนะครับเราจะเลี้ยวฝั่งไหนดูกระจกมองข้างฝั่งนั้นครับเราจะเลี้ยวซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเราจะเลี้ยวขวาดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับเวลาดูนะครับดูว่า ด้านข้างรถเราด้านหลังเนี่ยนะครับมันพ้นประตูออกมาหรือยังมันบีบเข้าไปเบียดไหมถอยออกมาปุ๊บมันเข้าไปเบียดไหมถ้าเบียดก็ต้องคืน ถอยคืนกลับมาก่อนพวงมาลัยค้างไว้ถอยคืนกลับมานะครับถอยกลับมาปุ๊บแล้วดึงออกขวาใหม่แล้วค่อยเลี้ยวซ้ายใหม่ออกไปแต่ถ้าโค้งมาปุ๊บแล้วยังมีช่องว่างโค้งออกมาได้ก็โค้งออกไปเรื่อยๆจนกว่ารถจะพ้นออกมานะครับนี่คือวิธีการเดินหน้าออกจากบ้านนะครับผม ลองไปทำดูครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับเทคนิคในการถอยเข้าบ้านนะครับดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจวิธีการครับก็คือหลักๆก็เลยหลักๆเลยนะครับก็คือดูกระจกมองข้างซ้ายขวาครับ พี่ตั้มครับแล้วไม่ดูกล้องมองหลังเลยครับนะครับกล้องมองหลังดูครับเพียงแต่ว่า หลักใหญ่ใจความสำคัญต้องดูกระจกมองข้างครับ อย่างแรกเลย ก่อนที่เราจะเข้ามาเราต้องตั้งรถให้ตรงก่อน แล้วก็ดูกระจกมองข้างว่า มีช่องว่างไหมท้ายรถเรากับประตูทางเข้าบ้าน เมื่อพ้นมาแล้วปุ๊บยังไม่พอครับ ต้องดูด้วยว่ากระจกมองข้างของเราเนี่ยทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย มันไปเกี่ยวเสาไหม ไปเกี่ยวกับประตูไหมถอยดีๆครับค่อยๆดู ถ้าถอยมาเรื่อยๆถอยมาช้าๆถอยมาช้าๆแล้วดูว่ามันเกี่ยวไหมถ้ามันไม่เกี่ยวก็ถอยมาตรงๆได้เลยนะครับ เทคนิคก็คือทำยังไงก็ได้ให้ รถตรงกับทางเข้าแค่นั้นพอนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยนะครับใครเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกใครเพิ่งมาเจอช่องพี่ตั้มเป็นครั้งแรกฝากเพื่อนๆด้วยครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับ ไอ้ปุ่มกระดิ่งเนี่ยก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาด ทริคใหม่ๆเคล็ดลับใหม่ๆคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมาครับนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนบอกพี่ตั้มครับอยากจอยเข้าไปคุยกับพี่ตั้มอยากเข้ามา พูดคุยอยากตั้งกระทู้สอบถาม มีตรงไหนไหมมี Facebook กลุ่มไหมนะครับผมมี Facebook กลุ่มนะสำหรับเพื่อนๆใครที่ถามเข้ามานะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับกดปุ๊บก็จะเจอหน้าปกแบบนี้ครับเมื่อเจอหน้าปกแบบนี้ก็หาปุ่มนะครับ ปุ่มเข้าร่วมหรือปุ่มจอยนะครับกดปุ๊บรอผมอนุมัติสักแป๊บหนึ่งก็เข้ามาตั้งกระทู้สอบถาม หรือไล่ดูกระทู้เพื่อนๆคนอื่นนะครับว่าเขาถามอะไรบ้าง มีคำถามเดียวกับของเราไหมใครที่มีปัญหาเหมือนกับเราไหมนะก็ลองไล่ดูแล้วกันนะครับ ส่วน นะครับใครที่อยากจะเรียนกับผมนะครับพี่ตั้มคะหนูเนี่ย ไม่ได้แล้วครับไม่กล้าออกถนนใหญ่เลย แค่ขับออกจากบ้านก็ยังไม่กล้าเลย ติดต่อพี่ตั้มได้ยังไงคะนะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับด้านล่างนี้ใต้คลิปนี้มันจะมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย โทรมาแล้วสายไม่ว่างก็ add ไลน์เข้ามานะครับ add ไลน์แล้วทิ้งข้อความนะครับทิ้งข้อความไว้แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเรียนเพิ่มเติม อยากเสริมการถอยเข้าซอง อยากออกถนนใหญ่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมไว้เจอกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับ